สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับโดยท่าน สวัสดิ์ลำทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ซึ่ง เป็นทีมงานคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ได้นำเจ้าหน้าที่ ออกมาร่วมพัฒนาชุมชนหมู่ที่ 8 บ้านหนองกุดแคนนะครับตำบลพระกลางทุ่งของเราครับ ซึ่งในวันนี้ ก็ มี ผู้นำชุมชนนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ท่านผู้ใหญ่ณรงค์ศิริวงศ์นะครับ ท่าน ชวลิต ศิริวงศ์นะครับ ได้ นำ ชาวบ้านนะมาออกพัฒนาร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ก็มีการ ตัดหญ้าแล้วก็ตัดต้นไม้นะครับ ตัดหญ้าตามริมทางนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับ ที่ มันอาจจะยื่นออกมา บริเวณถนนหรือว่าเกาะเกี่ยว สายไฟฟ้านะซึ่งบริเวณนี้ก็ ตัดหญ้าแล้วก็ตัด กิ่งไม้ลงมาบางส่วนแล้วนะครับ นะครับก็จะ อาจจะเป็นอันตราย ทำให้สายไฟขาดหรืออะไรต่างๆการสัญจรไปมาไม่สะดวกนะครับ พอตัดออกแล้วก็จะโล่งๆ เดี๋ยวก็แตกกิ่งใหม่ครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้พัฒนามา โดยปกติแล้วแต่ละปีนะครับ1 ปีก็จะมี1รอบทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ก็จะออกมาร่วมกับทางชุมชน ในการมาพัฒนานะครับ แต่ว่าในส่วนของชุมชนนะครับเขาก็จะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว นอกจากงานบริการต่างๆนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งของเราจะออกมา ตามที่ได้รับร้องขอ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพัฒนา พิเศษ ในรอบปีครับ นำเจ้าหน้าที่ทุกส่วนออกมาช่วยในการ ตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็ตัดต้นไม้หรือว่า แก้ปัญหาส่วนต่างๆให้กับชุมชนนะครับ นอกจากตัดแล้วนะครับ ก็จะนำผลไปทิ้งด้วยนะครับ ก็ เอาตามความต้องการของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าบางที ชาวบ้านก็อาจจะตัดนะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มีแรงงานนะครับ อย่างนี้นะครับ มันสูงๆนี้ นะครับ ก็ขึ้นตัดลำบากนะครับ ต้องอาศัยรถกระเช้าในการขึ้นตัด เพราะว่าบางทีมันเราปล่อยให้มันขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะ ขึ้น ปกคลุมหลังคาบ้าน ถ้ามันปล่อยโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะนี่ครับ มันจะทับสายไฟอะไรต่างๆเวลาลมพัดมาอาจจะ กิ่งหักอาจจะ สายไฟขาดเดี๋ยวไฟช็อตไปอะไร พอตัดแล้วก็จะดูโล่งๆถนนดูโล่งๆพัฒนาไป ในการตัด หญ้าริมทางแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันยื่นออกมา เพื่อความสะอาดสวยงามของชุมชนนะครับ ซึ่งกิ่งไม้ที่ตัดลงไปนะครับ อาจจะไปทำฟืนก็ได้นะครับ เพราะว่า ชาวบ้านบาง ครัวเรือนก็ยังไม่มีแก๊สใช้ ก็ ถอนเอากิ่งเล็กๆของกิ่งไม้เนี่ย ไป ทำฟืนนะ ก่อไฟนึ่งข้าวหรือทำกับข้าวนะ อย่างต้นนี้เนี่ยใช้ได้เป็นปีนะครับ <laughs> กิ่งไม้เนี่ยก็ตัดทอนลงไปแล้วก็ เอาเก็บไว้ในบ้านนะครับ เอาไว้เป็นฟืนหุงข้าวนึ่งข้าว ทำกับข้าวได้เลยครับ นะก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ในส่วนของใบก็อาจจะเอาไปรวมๆทิ้งไว้กองไว้ เพื่อเป็นปุ๋ยได้ ให้มันทับถมนะ ก็จะได้เปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ ชั้นดีเลยนะ นะครับอย่างกิ่งสูงอย่างนี้นะครับ ชาวบ้านก็ตัดเองไม่ได้นะเพราะมันสูงนะครับ ไม่มีบันไดหนึ่งแรงงานก็ไม่มี ไหนไม่มีเวลาเนี่ยจะมาตัด ตัดออกนะมันก็จะโล่งนะไม่มีที่ซุกของยุงนะโดยเฉพาะแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยยุงลาย ก็จะระบาดโรคไข้เลือดออกก็จะระบาดนะครับถ้าว่ามันมืดมันครึ้ม ก็จะ ทำให้เป็นแหล่ง ซ่อนแล้วก็เพาะพันธุ์ยุงลายได้ เดี๋ยวเราตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็แตกใหม่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะ ครับก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ระหว่าง อบต.กับชุมชนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ พัฒนามา ก็ใกล้จะครบทุกชุมชนแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่หมู่บ้านนะครับเหลืออีก แค่ 2-3 หมู่บ้านก็จะครบทั้ง16หมู่บ้านแล้วนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่12กันยายนนะครับ ซึ่งชุมชนหมู่ที่8นี้นะครับ ก็ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ทางทิศตะวันตกของ ตำบลพระกลางทุ่งนะครับโซนนี้ก็จะมีหมู่บ้าน บ้านหนองกุดแคนหมู่8หมู่15บ้านละโคกตาลนะครับแล้วก็บ้านโพนแพง ซึ่งอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะมีรถไฟ บ้านไผ่นครพนมผ่านหลังบ้านหนองกุดแคนนี่นะครับระหว่างหนองกุดแคน หมู่8หมู่15แล้วก็บ้านละโคกตาลนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการก็ กำลังเวนคืน พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้บริษัทได้ เข้ามาดำเนินการนะครับอีกไม่นานนะครับก็คงจะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับในการที่จะมีรถไฟผ่าน ครับตรงพื้นที่บริเวณใกล้ๆบ้านหนองกุดแคนนะครับ เส้นทางระหว่างบ้านหนองกุดแคนไปบ้านลาโคกตาลเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทก็กำลัง ก่อสร้างทางรถไฟมาเรื่อยนะครับจากชุมชนบ้านไผ่นะครับขอนแก่น มายัง จังหวัดนครพนมนะครับ สถานีก็จะอยู่ใกล้ๆประมาณ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ เพื่อที่จะหนึ่งก็เป็นการขนถ่ายสินค้านะครับ เพื่อไปยังสู่ ประเทศลาวแล้วก็เวียดนามด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมก็นำข้อมูล ข่าวสารการพัฒนาชุมชนมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์ที่เพจอบต.พระกลางทุ่ง หรือว่าที่เว็บไซต์อบต.พระกลางทุ่งได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาหรือพัฒนาในชุมชนของเรานะครับ ให้ สะอาดสวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ